สวัสดีครับผม วันนี้มีเมนูนะครับ ต้มผักกาดดองนะครับ ใส่หมูสามชั้นนะครับ ก็จะมีหมูนะครับ ผักกาดดองนะครับ สามเกลอของเรานะครับ รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะครับ ใส่ซอสกับน้ำมันหอยลงไปผสมด้วยนะครับ มีขิงครับผม มีน้ำตาลปี๊บครับ แล้วก็มีผงปรุงรสนะครับ เดี๋ยวไปทำการต้มก่อนนะครับ ตั้งกระทะครับ วันนี้ใช้หม้อแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เนื่องจากว่าแก๊สหมดนะครับ เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับผม ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ เอาสามเกลอของเราลงไปผัดนะครับ ให้เกิดความหอมแล้วนะครับ เครื่องของเราหอมได้ที่นะครับ ใส่หมูลงไปรวนครับผม ใจเย็นๆนะครับ รวนไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่ขิง ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่ผงปรุงรสลงไปครับผม ตุ๋นไปเรื่อยๆครับ เติมน้ำเล็กน้อยนะครับ ใจเย็นๆนะครับผม หลังจากนั้นเติมน้ำครับ น้ำเดือดใส่ผักกาดของเราลงไปครับ จะได้เปื่อยๆพร้อมๆกันนะครับผม ตุ๋นต่อไปเรื่อยๆครับ ปิดฝาไว้ครับ ครับผม หลังจากที่ตุ๋นไปนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับ เนื้อหมูของเราก็เปื่อยแล้วนะครับ ผักของเราก็สุกแล้วนะครับ ดูใกล้ๆครับ น่ากินไหมครับ ซดร้อนๆนะครับผม เดี๋ยวจะไปตักใส่ถ้วยใส่จานก่อนนะครับ มาครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มผักกาดดองใส่หมูใส่กระดูกหมูนะครับ น่าทานมากครับ ข้าวสวยร้อนๆนะครับผม ลองไปทำกันดูนะครับ ง่ายๆนะครับ เมนูนี้นะครับ มาครับ มากินด้วยกัน